รีวิว Samsung Galaxy A06 มือถือรุ่นเริ่มต้นที่น่าใช้มากๆ มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ แบตเตอรี่อึด ใช้งานทั่วไปได้ดี เล่นเกมได้ ที่สำคัญครับ มือถือนี้มาพร้อมกับความปลอดภัยที่ช่วยป้องกันมิจฉาชีพได้อีกด้วย มือถือรุ่นนี้จะเหมาะกับใครบ้าง ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราเอาไว้ แล้วไปรีวิวพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ยินดีต้อนรับทุกคนสู่การรีวิว Samsung Galaxy A06 มือถือราคาประหยัดเพียงแค่ 3,699 บาท แต่ฟังก์ชันการใช้งานบอกเลยนะครับว่าคุ้มมากๆ จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง อย่างแรกเรามาดูอุปกรณ์ที่ก้อยมาภายในกล่องกันก่อน นี่เลยนะครับ สายชาร์จ และก็คู่มือการใช้งาน ด้านหลังก็จะเป็นเข็มจิ้มซิมนั่นเองสำหรับตัวเครื่องดีไซน์เนี่ยมีการปรับปรุงจากรุ่นก่อน มี 2 สีให้เลือกครับ สีดำแล้วก็สีเขียว ตัวขอบเครื่องเนี่ยจะเหลี่ยมขึ้น แล้วก็บางขึ้น มีน้ำหนักเบาขึ้น มีการนูนขึ้นมาของขอบเครื่องตรงที่ปุ่ม volume แล้วก็ปุ่ม power ส่วนปุ่ม power ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือให้กับเราด้วย งานดีไซน์ออกมาแบบนี้นะครับทำให้เวลาเราจับเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันกระชับมือดียิ่งขึ้นนั่นเองครับผมรอบๆตัวเครื่องด้านบนก็จะเป็นไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนอีกฝั่งหนึ่งเป็นถาดซิมสำหรับถาดซิมตรงนี้ครับสามารถใส่ได้ 2 ซิม แล้วก็สามารถเพิ่ม SD card ได้สูงสุดถึง1 TB สำหรับด้านล่างนะครับเราจะได้แจ็ค 3.5 มาด้วย มีไมโครโฟนสนทนา พอร์ตชาร์จ Type C แล้วก็ลำโพง รุ่นนี้ยังคงเป็นลำโพงเดี่ยวอยู่นั่นเองนะครับดีไซน์ออกมาได้สวยขึ้นกว่าเดิมครับแต่ก็ยังคงเอกลักษณ์ในการมีแถบๆอยู่ด้านหลังนะครับซึ่งสีก็ถือว่าสวยใช้ได้ครับ มาดูกันที่ในส่วนของหน้าจอกันบ้างครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับจอ LCD ขนาด 6.7 นิ้ว Refresh Rate 60 Hz ความละเอียด HD+ ครับ มาดูที่สเปคกันต่อครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ CPU อย่าง MediaTek Helio G85 ซึ่ง CPU ตัวนี้นะครับสามารถใช้งานทั่วไปได้ดี เครื่องไม่ร้อนด้วยนั่นเองครับ มาพร้อมกับ RAM 4 สามารถขยาย RAM ได้อีก4 กิกหน่วยความจำเริ่มต้น 64 กิกและสามารถจะเพิ่ม SD card ได้สูงสุดถึง1 TB และอีกหน่วยความจำหนึ่งครับก็จะเป็นหน่วยความจำ 128 กิกครับ รุ่นนี้มาพร้อมแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และยังมาพร้อมกับ Android 14 ครอบทับด้วย One UI 6.1 รุ่นนี้นะครับในเรื่องของความปลอดภัยก็ให้มาด้วยรองรับการอัปเดตยาวนานถึง 2 ปี แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยสามารถอัปเดตได้ถึงอีก 4 ปีนั่นเองครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์นั่นก็คือรุ่นนี้ให้ Auto Blocker ให้กับเราด้วยครับ นอกจาก Auto Blocker ที่เป็นซอฟต์แวร์แล้วใช่ไหมครับเขายังมีฮาร์ดแวร์มาให้ด้วยครับ นั่นก็คือชิปเซตอย่าง Samsung Knox นั่นเองครับที่จะช่วยในเรื่องของการจัดเก็บลายนิ้วมือ หรือว่าในเรื่องของข้อมูลต่างๆของเราที่เป็นฮาร์ดแวร์เพิ่มมาด้วย ความปลอดภัยคูณ 2 ครับทั้งซอฟต์แวร์และก็ฮาร์ดแวร์นั่นเอง สำหรับการใช้งานครับรุ่นนี้เนี่ยสามารถใช้งานทั่วไปได้ดีครับยกตัวอย่างการใช้งานอย่าง Facebook สามารถใช้งานทั่วไปได้สบายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการไถฟีดนะครับผมดูรูปภาพต่างๆรูปภาพก็ถือว่าสวยใช้ได้นะครับการโหลดคอมเมนต์ต่างๆก็รวดเร็วใช้ได้สีสันของภาพสวยครับถ้าเทียบใน rate ราคานี้ผมถือว่ารุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่จอเนี่ยดูดีใช้ได้เป็นจอ LCD ที่คุณภาพดีเลยทีเดียวการใช้งานอย่างการดูหนังฟังเพลงดูคอนเทนต์ต่างๆใน YouTube หรือใน TikTok ครับรุ่นนี้สามารถจะดู TikTok ได้ดีนะครับผมทัชลื่นๆดูคอนเทนต์ชิลๆได้เลยนะครับสำหรับใครที่จะซื้อไปใช้งานทั่วไปครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเพราะตัวเครื่องเนี่ยอาการร้อนเนาะน้อยมากสามารถใช้งานทั่วไปได้ดีประหยัดแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่จะเอาไปเล่นเกมครับเราไปดูในเกม RoV กันสักเกมนึงครับภาพนะครับสวยพอใช้ครับแล้วก็ในการปรับต่างๆเราสามารถปรับได้สูงแต่ไม่สามารถปรับสุดครับในการเล่นการทัชต่างๆลื่นครับสามารถเปิดโหมด frame rate สูงได้เดินคิวนะครับผมสบายเลยเอาไว้ลง rank กับเพื่อนเล่นได้นะครับแต่ถ้าเป็นเกมที่ใช้กราฟิกหนักๆครับรุ่นนี้เนี่ยไม่ไหวเนาะก็ใช้งานเกมทั่วๆไปอย่าง RoV เอาไปเล่นเกมสนุกๆได้สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องการจะซื้อให้กับลูกนะครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่น่าสนใจเนาะเพราะว่าเราเนี่ยได้ในเรื่องของความปลอดภัยสเปคที่สามารถใช้งานทั่วไปได้ดีหรือใครที่จะซื้อให้กับคุณพ่อคุณแม่ไว้โทรวิดีโอคอลติดต่อต่างๆรุ่นนี้ก็ทำได้ดีอีกเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับเรามาดูกันที่ในเรื่องของกล้องมือถือรุ่นนี้กันบ้างครับรุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องหลังนะครับผมความละเอียดเลนส์หลักเนี่ย50 ล้านพิกเซลแล้วก็ depth sensor อีก 2 ล้านพิกเซลในการใช้งานทั่วไปรุ่นนี้กล้องถือว่าใน rate ราคาประมาณนี้นะครับใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลยเอาไว้ถ่ายภาพทั่วๆไปนะครับสีสันต่างๆก็จะมีความสดใสในระดับหนึ่งความคมชัดของรูปภาพดีครับสำหรับการถ่ายภาพ portrait ครับรุ่นนี้ก็สามารถถ่ายภาพ portrait ออกมาได้สวยนะครับการตัดขอบตัดออกมาได้เนียนแต่มีแอบหลุดบ้างเล็กน้อยครับคงมีความจืดๆของสีเล็กน้อยแต่ถ้าสมมติว่าเราเอามาแต่งเพิ่มตรงนี้เป็นอะไรที่โอเคเลยนะเราสามารถจะปรับสีปรับอะไรต่างๆปรับ white balance ได้ครับมาดูกันที่ในส่วนของการถ่ายวิดีโอโดยกล้องหลังสามารถถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุดถึง Full HD 60 เฟรมจะถ่ายวิดีโอออกมาเป็นยังไงบ้างเราไปดูวิดีโอที่ถ่ายได้กันครับ
และนี่คือการทดสอบการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียด Full HD 60 เฟรม เป็นความละเอียดสูงสุดครับ หากเราขยับกล้องนะครับผม ความนิ่งของวิดีโอนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้เนาะ มีอาการกระตุกบ้างเล็กน้อยครับ หากเราถ่ายอะไรใกล้ๆแบบนี้ครับ การโฟกัสเป็นยังไงเอ่ย พาขึ้นครับ ด้านบนครับ ลงด้านล่างครับ ก็ถือว่ารวดเร็วใช้ได้นะครับสำหรับการโฟกัส มาฝั่งนี้ครับ ปึ๊บ มีอาการหน่วงๆนะครับ ดึงกลับมา สำหรับการถ่ายวิดีโอนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ มีอาการหน่วงๆให้เห็นบ้างนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ
เรามาดูที่กล้องหน้ากันบ้างครับรุ่นนี้ให้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซล สามารถถ่ายภาพทั่วไปนะครับผมได้ดีเนาะ HDR เนี่ยถือว่าฉลาดเลยใน rate ราคานี้โดยรวมในการใช้งานทั่วไปเซลฟี่กับวิวบรรยากาศต่างๆความคมชัดใช้ได้ครับสำหรับการถ่ายภาพ portrait นะครับหากเราเอามาเซลฟี่เนี่ยหน้าของเราจะมีการทำ retouch ใบหน้าให้เล็กน้อยครับภาพถือว่าสวยใช้ได้การตัดขอบตัดออกมาได้เนียนในระดับหนึ่งครับ มาดูที่การถ่ายวิดีโอครับรุ่นนี้ถ่ายวิดีโอโดยกล้องหน้าได้ที่ความละเอียด Full HD สำหรับวิดีโอที่ถ่ายได้เป็นยังไงเราไปดูตัวอย่างวิดีโอกันครับ
และนี่คือวิดีโอโดยกล้องหน้าที่ความละเอียด Full HD 30 เฟรมครับ เป็นความละเอียดสูงสุดในการใช้งานครับ ก็สามารถใช้งานทั่วไปได้เนาะแต่ถ้าหากเราพาเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยสังเกตนะครับ มันจะมีอาการยืดๆแบบปึ๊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 บนะครับสำหรับงานถ่ายวิดีโอโดยกล้องหน้าคุณภาพถือว่าพอใช้ครับ
สรุปเลยแล้วกันครับว่ามือถือรุ่นนี้เหมาะกับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะหามือถือเป็นเครื่องสำรองไว้สักเครื่องหนึ่งหรือใครที่จะซื้อให้ลูกไว้ใช้งานหรือว่าซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆนะครับพอเราได้ในเรื่องของความปลอดภัยครับสเปคที่เน้นการใช้งานทั่วไปนะครับกล้องเนี่ยใช้ได้นะครับไว้ถ่ายรูปถ่ายวิวถ่ายบรรยากาศไปเที่ยวให้คุณพ่อคุณแม่โทรวิดีโอคอลต่างๆเนี่ยโอเคเลยนะครับคุณภาพงานประกอบนะครับผมต่างๆเนี่ยซัมซุงเขาไม่ทำให้เราผิดหวังอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับ Samsung Galaxy A06 เครื่องนี้สามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับสุดท้ายนี้ถ้าอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งแนะนำตรงมาที่ J9 ทุกสาขาหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line @J9Phone Facebook J9 Phone เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ